ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของทุ่งดอกกระดาษ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาตรง โรงเรียนการเมืองการทหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในค่ะ
เดินมา หกสิบ เมตรก็จะเจอกังหันน้ำกับน้ำตกค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ รอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ ที่ภูหินร่องกล้าค่ะ
เราก็จะทำอาหารทานกันค่ะ ผัดหมี่โคราชค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมเดินชมธรรมชาติค่ะ สถานีแรกเลยที่เราจะแวะมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ นั่นก็คือที่โรงเรียนการเมืองการทหารค่ะ ออกมาจากลานกลางเต็นท์ไม่นานนะคะ ขับรถขึ้นมานิดเดียวก็จะเจอ เดี๋ยวเราไปแวะเที่ยวกัน เขาบอกว่าที่นี่มีใบเมเปิลแดงด้วยนะ ไม่รู้ว่าแดงหรือยัง เราไปดูกันนะคะ ไปกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาตรง โรงเรียนการเมืองการทหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในค่ะ ก็จะมีประวัติศาสตร์ที่เขาสู้รบกันสมัยก่อนที่ผคคเข้ามายึดพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นฐานทัพนะคะ แล้วก็ทางรัฐบาลก็ได้ปราบปรามนะคะ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ที่เป็นบ้านของผกคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
โรงเรียนการเมืองการทหารอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ หก กิโลค่ะ มีสภาพเป็นป่ารกทึบหนาแน่นไปด้วยต้นไม้ ในอดีตเป็นสถานที่สำหรับให้การศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ ในบริเวณโรงเรียนการเมืองการทหารจะประกอบไปด้วย บ้านของฝ่ายพลเรือน ฝ่ายพลาธิการ ฝ่ายสื่อสารและเป็นสถานพยาบาลค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอยู่ สามสิบเอ็ด หลังนะคะเป็นบ้านหลังเล็กๆกระจัดกระจายอยู่อย่างเป็นระเบียบ บางหลังเริ่มผุพังนะคะ เพราะว่าถูกปล่อยร้างเนื่องจากมวลชนที่เข้าป่าเข้ามอบตัวกับรัฐบาลค่ะ
ในบริเวณนี้ก็จะมีใบเมเปิลสีแดงนะคะเนี่ย มันจะมีแดงปนเขียวอยู่นะ นี่ ใบนี้เพิ่งตกมาแบบสดๆเลย เย้ <laughs>
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่น
ในช่วงหน้าหนาวจัดๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบเหมือนมีมอสเขียวๆขึ้นตรงหลังคา แล้วก็มีใบเมเปิลสีแดง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากต้องมาเฉพาะช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเขียว ใบเมเปิลก็จะแดงสวยงาม
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชอบพลังกันดอกไม้สดใสในยามเช้า
ก็เป็นบ้านพักของคนที่เคยเข้ามาอยู่ในป่านะคะ เป็นฝ่ายที่สู้รบกับรัฐบาลค่ะ เขาก็จะมีบ้านพักอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ตอนที่เขายึดพื้นที่มาเขาก็ยังคงสภาพเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ดูว่าสมัยก่อนเนี้ย การที่แตกแยกทางความคิดอ่ะ ก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ บ้านพักนายคำไหล และนี่ก็คือบ้านพักผอ.หมวดที่มีหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวความคิดและอุดมการณ์ของพรรคค่ะ ไม่มีอะไรที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยนะคะ มีแค่ที่นอน แล้วก็เป็นบ้านไม้เก่าๆ ซึ่งในสมัยก่อนนะคิดว่าคนที่มีตำแหน่งนี้ และมีบ้านเป็นหลังขนาดนี้ก็น่าจะเป็นผู้ที่ให้ ให้ความสำคัญ ต่อพรรคค่ะ เพราะว่าได้บ้านที่เป็นห้องส่วนตัว เดี๋ยวเราเดินไปชมตรงแทรกเตอร์ที่ เขาปล้นมาจากการทำทางนะคะ รถแทรกเตอร์เนี่ยนะคะ ถูกผกคยึดเมื่อครั้งสร้างเส้นทางนครไทยด่านซ้ายค่ะ ชิ้นส่วนบางชิ้นถูกนำไปสร้างกังหันน้ำนะคะ เพื่อเป็นพลังงานในการสีข้าวตำข้าวเพื่อเลี้ยงผกคค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกังหันน้ำที่ทำด้วยไม้ขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนกลางเมืองการทหารนะคะ เยื้องไปทางทิศใต้เดินไปไม่ไกลค่ะ แค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
น้ำตกค่ะ โดยที่เราเดินผ่านต้นดอกพญาเสือโคร่งค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลย อันนี้ทางลงกังหันน้ำนะจ๊ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกัน
เดินง่ายค่ะ อืม กลิ่นป่าหอมจัง โห ดูต้นไม้ต้นนี้สิ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำด้วย โอ้ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เราเดินแค่นิดเดียวเราก็เห็นกังหันน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ นู่น กังหันน้ำ โอ้ อะไรจะมาง่ายขนาดนี้
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่าทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา
ว้าว เห็นน้ำตกด้วยอ่ะ มีน้ำตกแล้วก็มีกังหันน้ำ
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชอบพลังกันดอกไม้สดใสในยามเช้า สายลม พัดสบายชื่นใจ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ กังหันน้ำค่ะ
กังหันน้ำทำด้วยไม้ขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตร ลักษณะกังหันเป็นแกนที่ต่อกันนะคะ ถ่ายพลังงานไปที่ครกกระเดื่องตำข้าวโดยใช้การผันน้ำจากน้ำตกเล็กๆนะคะ ผ่านรางน้ำที่ทำจากไม้มายังตัวกังหันค่ะ จึงเกิดเป็นพลังงานน้ำที่ใช้ขับเคลื่อนกังหันให้หมุน ออกแบบและสร้างโดยนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่หนีเข้าป่าภายหลังเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า
ตอนนี้เราอยู่ที่กังหันน้ำนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ เดินเข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวเองค่ะ เราก็จะมาเห็นน้ำตกเล็กๆ แล้วก็มีเสียงน้ำตกให้ฟัง รู้สึกฟินสุดๆไปเลย <laughs>
ก่อนกลับก็ขอเก็บภาพความประทับใจไว้หน่อยนะคะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่าทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชอบพลังกันดอกไม้สดใสในยามเช้า
มาถึงน้ำตกทั้งทีนะคะ ขอเอาขาไปจุ่มน้ำหน่อยค่ะ
สายลม
จะได้รู้สึกได้รับพลังจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
พัดสบายชื่นใจ คลื่นทรายและทะเลสวย ในดินแดนมหัศจรรย์ มีความสุขใจสบายกายธรรมชาติช่วยเราเบิกบาน ก้าวไปบนทางธรรมชาติเสียงนกร้องเพลงเพลินในใจ มองท้องฟ้าสดใสเบิกบาน สูดลมหายใจให้เต็มปอด
เอาเท้าจุ่มน้ำสบายใจและกลับได้แล้วค่ะเพื่อนๆ
ไปเล่นน้ำตกมาน้ำเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ เดี๋ยวจะล้างเท้าก่อนนะคะ ตรงนี้มีมีกระดานค่ะ พอล้างแล้วเท้าจะได้ไม่เปื้อน เปียกได้แต่ไม่ต้องเปื้อน ตรงนี้นะคะก็จะมีร้านค้าร้านชุมชน ขายของ อ๋อมีข้าวเหนียวดำด้วย อ๋อ ถุงละยี่สิบอืม เดี๋ยวเรามาซื้อ ตรงนี้ผักถูกมากเลยค่ะ อืม มีมันญี่ปุ่นด้วย เบอรี่ กล่องกล่องมีกล่องเล็กกล่องใหญ่
กล่องเล็กกล่องใหญ่ค่ะกล่องใหญ่สองร้อยกล่องเล็กร้อย
อืม อืม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ปลูกที่นี่เหรอคะ
ค่ะพันแปดชิ้นค่ะ
อืม หวานชื่นใจเลยใช่ไหมคุณหิมะ อืม สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยหวานมาก อืม อืม
ขับรถท่องเที่ยวไปทำตามธรรมชาติบำบัดใจ ใจฟูมีความสุข
เราช้อปปิ้งของกินได้เยอะมากเลยนะคะ เอาไว้เตรียมทำอาหารทานที่เต็นท์ของเราคืนนี้ค่ะ แต่เราจะไปเที่ยวต่อกันที่ผาดอกกระดาษค่ะ ห้ามเอาขยะเข้ามาทั้งหมดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่มาเที่ยวในอุทยานนะคะ ก็จะมีน้ำตกหมันแดงภูลมโลกังหันน้ำที่เราพาไปเที่ยว โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าก็คือที่นี่ เดี๋ยวเราไปชมดอกกระดาษกันนะ เราก็จะเห็น ป้ายเลยค่ะ เขาบอกว่าจุดไฮไลท์ที่นี่ให้ไปถ่ายรูปที่ผา รักยืนยงผาสลัดรักผากู้รักผาบอกรักผาพบรักผาไททานิก อันนี้เป็นทุ่งดอกกระดาษ ซึ่งยังไม่บานเลยค่ะตรงเนี้ย เขามีสะพานให้เดินขึ้นไปด้วยนะ แดดแรงแต่ก็อากาศเย็นดีนะ ใครจะทานกาแฟก็แวะตรงนี้เลยศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่าทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา
มีกาแฟขาย ลมเย็นเย็น อยากไปเล่นชิงช้าตรงนู้นนะคะ ป้าป้าเราเป็นคนแพ้ชิงช้า <laughs> ชอบชิงช้า
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชอบพลังกันดอกไม้สดใสในยามเช้า สายลม พัดสบายชื่นใจ พื้นทรายและทะเลสวย ในดินแดน
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปชมทุ่งดอกกระดาษด้านล่างค่ะ ตรงนี้เป็นทางลงนะคะ เดินดีๆนะ ทางลาดชันเล็กน้อย ค่อยๆเดินค่ะ ทางเดินเขาก็จะเป็นทางดินนะคะ
ต้นไม้ภูเขาดอกไม้ เล่นน้ำตกเดินป่ากันเต้นเสพติดธรรมชาติ
ตรงนี้เป็น บันไดไม้ไผ่นะ เดินระวังนิดนึง
บ้านน้อยพาเที่ยวไป
ระวังลื่นด้วยค่ะเพราะมันเป็นฝุ่นฝุ่น
ความสุขครอบตัวเรา คน พบโลกกว้างใหญ่มหัศจรรย์สิ่งใหม่ใจฟูพบรักอีกครั้งกำลังใจเต็มเปี่ยม
เดินมานะคะเราก็จะเจอจุดเช็คอินเป็นทุ่งดอกกระดาษป้ายตรงนี้เลยค่ะนี่เลย ทุ่งดอกกระดาษถ่ายรูปจุดแรกที่เราเดินลงมานะคะ ทุ่งดอกกระดาษค่ะ
ต้นไม้วิ่งลมพัดหวังจะพักใจสบาย ธรรมชาติแนบกายใจฟูความสุขล้น ทิวเขางามแสนหวาน น้ำตกช่ำใจพา ดอกไม้บานเรียบกายใจฟูความสุขล้น
โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า กล่าวกันว่าพื้นที่ในอดีตเป็นจุดยุทธศาสตร์สมรภูมิรบ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาหัวโล้น ถูกพัฒนาพื้นที่ร่วมด้วยกับคนในพื้นที่ที่เป็นชาวม้ง ทำให้กลับมาสวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงผาหินสวยๆกันค่ะ
ค้นพบโลกกว้างใหญ่มหัศจรรย์สิ่งใหม่ใจฟูพบรักอีกครั้งกำลังใจเต็มเปี่ยม
มีจุดให้เรานั่งพักด้วย สวยมากเลย <laughs> อันนี้เขามีไม้ค้ำความเชื่อของคนโบราณนะคะเขาบอกว่าเอาไม้มาค้ำหินผาแล้วจะทำให้ชีวิตเรามั่นคงค่ะ
อยากค้ำบ้างค่ะ แต่ไม่ได้เอาไม้มา
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะโอ้ข้างบนวิวก็สวยอลังการมากเลยดูสิ เป็นเวิ้งภูเขาเลยอ่ะ ที่นี่เขามีเขียนไว้นะว่าห้ามเด็ดดอกไม้ <laughs> โดนปรับนะจ๊ะ
มองท้องฟ้าสดใสเบิกบาน สูดลมหายใจ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทุ่งดอกกระดาษนะคะซึ่งมี background ข้างหลังเป็นภูเขาสวยๆหน้าผาสวยๆมากเลยค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา
นี่ ทุ่งดอกกระดาษค่ะ ว้าวสวยมากๆเลย
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข
เออข้างหลัง บานแบบแจ่มว้าวมาก
พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ คลื่นทรายและทะเลสวย ในดินแดนเมืองมหัศจรรย์ มีความสุขใจสบายกายธรรมชาติช่วยเราเบิกบาน ก้าวไปบนทางธรรมชาติเสียงนกร้องเพลงเพลินในใจ มองท้องฟ้าสดใสเบิกบานสูดลมหายใจให้เต็มปอด
ในโครงการนี้นะคะก็สนับสนุนให้คนในพื้นที่ลดการปลูกฝิ่นและกะหล่ำปี และส่งเสริมอาชีพใหม่ด้วยการแนะนำให้คนในพื้นที่หันมาปลูกกาแฟอาราบิก้า สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ และพันธุ์ชาอาสามแทนค่ะ ซึ่งทำให้มีรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ
ว้าวข้างล่างสวยมากเลยค่ะ นี่มอง
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกัน
มองจากตรงนี้นะคะมองข้างล่างสวยมากเลย
กางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่าทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดใจเรา
สวย ตอนนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาชมทุ่งดอกกระดาษนะคะ เป็นสุดท้ายแล้วตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมาดูว่าคลิปหน้า เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนค่ะ คลิปนี้
ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทำกับข้าวทานมื้อเย็นที่เต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ก่อนกลับเราก็แวะชมห้องที่จัดแสดงรูปภาพทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ครองราชย์พ่อหลวงของเรานะคะ ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวสยาม ไม่เพียงแต่แค่พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะคะ ยังทรงมีแนวพระราชดำริ แนวทางแก้ไขพัฒนาป่าไม้อย่างยั่งยืน ให้คนอยู่กับป่าและป่าอยู่กับคนได้อย่างสมดุล เกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมายนะ
ขับรถท่องเที่ยวไป
ก็มาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ นี่เลย ก่อนจะเข้าไปที่เต็นท์นะคะ เราแวะล่าตาประทับของอุทยานก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราชอบลืมนะ เวลาเก็บเต็นท์เสร็จเราก็จะไปเลยทุกครั้ง ปั๊มพาสปอร์ตให้เราค่ะ นี่อุทยานภูหินร่องกล้า เคยมาตอน หกเจ็ด หกหก หกแปด โอ้โห มาสามเลย หนุนด้านบนนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่บ่ายสองยี่สิบเอ็ดองศาค่ะ กำลังดีเลย ไม่ร้อนนอนสบาย ไปกัน หิวแล้วไปหาอะไรทานดีกว่าค่ะ บ่ายสองแล้ว หลังจากที่เรากลับมาจากดูทุ่งดอกกระดาษแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าเต็นท์นะ ก็เลยถือโอกาสแวะดู
รอยเท้าไดโนเสาร์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาสำคัญที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ค่ะ ให้สังเกตลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะ ติดกับลานกางเต็นท์เลยค่ะ
มาเดินเที่ยวได้นะคะ ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วนะคะว่าเป็นของจริง รอยเท้าไดโนเสาร์ที่อุทยานแห่งนี้มีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีค่ะ
จากจุดนู้นนะคะเราก็เดินมาตรงนี้จะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่แบบว่าเห็นชัดมากเลยค่ะเห็นไหมแล้วก็เป็นการเดินถี่ๆถี่ๆกันนะคะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอยค่ะ แปดรอยนะไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อ เทอโรพอด ไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอด เกือบทั้งหมดเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อพวกมันเป็นสัตว์นักล่าที่มีลักษณะเด่นคือการเดินสองขาขาหน้า ขาหลังแข็งแรงมีกรงเล็บคมและฟันซี่ใหญ่ที่เหมาะสำหรับการฉีกเนื้อเทอโรพอดมีขนาดรูปร่างที่หลากหลายตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ค่ะ เขาบอกว่าที่เราค้นพบก็จะเป็นสามนิ้ว กดลงไปในในพื้นของชั้นหินนะคะแล้วก็เกิดการสะสมทับถมกันมาเป็นล้านปีค่ะแต่ก็ยังคงอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยสามง่ามนู่นน่ะตัวนั้นน่ะชัดมากเลยลึกลงไปเป็นสามง่ามเลย เป็น น้องกำลังเดินขึ้นมาทางนี้ เป็นการเดินขึ้นขึ้นไปทางนี้นะเห็นปะ สามง่ามเขาจะเป็นแบบเดินขึ้นนะไม่ใช่เดินลงนะ อืมแปลกดีอ่ะ <laughs>
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า ทุกเวลาเราผ่อนคลายธรรมชาติบำบัด
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวใหม่นะคะที่คนมากางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้าเขาก็นิยมเข้ามาเช็คอินกันค่ะซึ่งสวยงามมากเมื่อเช้านี้ก็สิบหกองศา ถามว่าเย็นไหมก็ไม่เย็นเท่าไหร่เพราะไม่มีลมมาหลับสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับเต็นท์กัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะ เราก็จะทำอาหารทานกันค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกหลังเต็นท์เราเนี่ยค่ะ เนี่ยพระอาทิตย์อยู่นู่น ตกหลังเต็นท์เราเลย เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำมื้อเย็นทานกันเป็นอาหารแบบร้อนๆนะคะ นั่นก็คือ หมี่ผัดโคราชค่ะ อันนี้ซื้อมา เป็นแบบพร้อมทำเลยนะคะ มีเส้นกับน้ำปรุง เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดิน
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่พริกนะคะ เนี่ยปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปในเส้นที่นุ่มแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผักใส่ เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ใส่ไข่ ก็เป็นอันจบค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยแต่ อร่อยมากค่ะ
คนๆๆให้ไข่สุก ก็เอาขึ้นมารับประทานได้แล้วค่ะ ซึ่งมันเป็นของสำเร็จรูปอะเนาะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร สามารถเอาไปแคมป์ทำกับข้าวกินแบบง่ายๆค่ะ เวลาเรามาแคมป์ก็เอาอาหารสำเร็จรูปพวกนี้ติดมาด้วยก็จะสะดวกนะ เพราะว่าเขาจะทำมาเป็นแพ็คๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆทำเสร็จเรียบร้อยก็ได้หนึ่งซองได้จานใหญ่มากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้พร้อมรับประทานเรียบร้อยแล้ว รสชาติอร่อยแซ่บมากค่ะ ทานร้อนๆ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไข่ ใส่ผักกะหล่ำ แล้วก็ใส่ไส้กรอกเพิ่มไปนะคะ เพื่อนๆ ร้อนๆเลย มาทานกัน นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรา <laughs> ทานกันเลย อืม อืม อร่อย แล้วก็มีสลัดผักด้วยนะคะ เราไปซื้อบีทรูทมาด้วย กินกับ น้ำสลัด เบสฟู้ด เราก็ตักน้ำสลัด นี่ ใส่ลงไปในนี้เลย กับผัก เขาบอกว่าบีทรูทเป็นยานะ สีแดงๆของเขาว่าช่วยบำรุงเลือด อืม อร่อย เราก็ไปซื้อสลัดผักมานะคะ เป็นฉบับผักรวมนะ มีคอส มีฟิลเล่ แล้วก็มีกรีนโอ๊ก
ด้านหลังคือรถของเราน้องปีใหม่ค่ะ ทานกันมื้อเย็นทานผักสลัด
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปด้วยกัน
หมี่ผัดโคราช รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อืมใช้ได้อยู่อร่อย
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ กำลังจะตกแล้วค่ะ นี่เห็นพระอาทิตย์ เรามีเต็นท์คู่แฝดด้วยนะของเรา เต็นท์ชมพูใหญ่อันนั้นเต็นท์ชมพูเล็ก
เราไปอาบน้ำมาก่อนมานั่งทานอาหารนะคะ เพราะว่าพอพระอาทิตย์ตกหนาวมากเลย เมื่อคืน สิบหก องศาค่ะ ตอนนี้เราเตรียมตัวเรียบร้อยและที่นี่มีน้ำอุ่นนะคะ แต่ต้องเข้าคิวอาบกันแบบ เอ่อนานหน่อยนะคะ คิวน้ำอุ่นค่ะ ทานอะไรเย็นๆอร่อย
ไปด้วยกันกางเต็นท์เล่นน้ำเดินป่า
อากาศเย็นๆทำทานร้อนๆนะ
ทุกเวลาเราผ่อนคลาย ธรรมชาติบำบัดใจเรา บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข พาไปชูพลังกัน ดอกไม้สดใสในยามเช้าสายลมพัดสบายชื่นใจ พื้นทรายและทะเลสวย ในดินแดนเมืองมหัศจรรย์ มีความสุขใจสบายกาย
ก็จบคลิปแล้วนะคะ พากางเต็นท์พาเที่ยวในอุทยานภูหินร่องกล้าค่ะ ไปหลายที่เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และมาดูว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านน้อยพาเที่ยวมีความสุข